สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับ ช่อง Mang Kanda Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนี่เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น iPad รุ่น J7 นะครับ ก็ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะออกปี 2019 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ปี 2020 แล้วนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาแกะกล่อง iPad รุ่น J7 เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกสเปคของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ก็สเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ย New iPad 2019 นะครับ รุ่น J7 นะครับ ก็ชิปเซ็ตเนี่ย A10 Fusion นะครับ ก็หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอของ Retina นะครับ 10.2 นิ้วนะครับ ส่วน RAM เนี่ยก็จะอยู่ที่2 กิกนะครับ กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ย 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีระบบ iOS นะครับ 13 นะครับ ก็เปลี่ยนจาก iOS เนี่ยจะมาเป็น OS แล้วนะครับ รุ่นนี้ รองรับ Apple Pencil นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นปากกา ซึ่งปากกาตัวนี้เนี่ยก็รองรับ iPad รุ่นอะไรบ้างนะครับ ผมจะขึ้นตรงนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถต่อ Smart Keyboard ได้ด้วยนะครับ ก็คีย์บอร์ดเนี่ยเราต้องซื้อแยกต่างหากนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีหลายรุ่นมากนะครับ ก็จะมี 4,000 กว่า 5,000 กว่านะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยของผมเนี่ยก็จะเป็นความจุเนี่ย128 กิกนะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยก็จะมี 2 รุ่นนะครับ ก็จะมีรุ่น 32 กิกกับ 128 กิกนะครับ ก็ส่วนสีเนี่ยก็จะมี 3 สีนะครับ ก็จะมีสีเงินนะครับ แล้วก็สีเทา แล้วก็สีทองนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ก็ในกล่องเนี่ยจะมีสายชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือของการใช้งานนะครับของ iPad นะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็น 10 วัตต์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะกับ นักเรียนนักศึกษานะครับที่กำลังหา iPad ที่จะเอาไว้เรียนนะครับ ก็ผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถ พิจารณาได้นะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ย ที่ผมได้เนี่ยก็จะเป็น สีเงินนะครับ สีเงินเนี่ย ราคาเนี่ย128 กิกเนี่ย ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ ส่วน 32 กิกเนี่ยราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น Apple Pencil นะครับ ปากกานะครับเอาไว้ เล่นกับ iPad ตัวนี้นะครับ
Mak Adi gitu mah.
ก็ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น คู่มือนะครับ ส่วนอันนี้ ซูมอันนี้ก็จะเป็น หัวดินสอนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ชิปนะครับเอาไว้ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือของ ปากกานะครับ นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปากกานะครับ ปากกาเนี่ย Pencil รุ่น J1 นะครับ การใช้งานเนี่ย ส่วนปากกาเนี่ยการใช้งานของปากกานะครับก็ให้ทุกคนเนี่ย เอา หัวตรงนี้นะครับก็เสียบ ข้างล่าง ของ iPad ตัวนี้นะครับ ก็เสียบตรงๆนะครับก็ก่อนอื่นนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิดบลูทูธนะครับ เห็นไหมครับก็ให้ทุกคนสังเกตเนี่ย Apple Pencil เนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย เอาปากกาตัวนี้นะครับเสียบตรงๆเลยนะครับ เสียบตรงๆนะครับ ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเสียบตรงนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนคำว่า ขึ้นคำว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับ ก็ตรงนี้สามารถถอดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็สามารถเอาปากกาเนี่ยมาเล่นกับ iPad ได้เลยนะครับ ความเสถียรของหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าเร็วนะครับ สั่งงานได้เร็วครับ iPad รุ่นนี้เนี่ยการใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ก็เทียบกับโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ 100% นะครับ ก็ถ้าโน้ตบุ๊กเนี่ยการใช้งานอยู่ที่ 100% ส่วน iPad ก็จะอยู่ที่ประมาณ 90% นะครับ แต่สะดวกตรงที่ว่าเล็กกระทัดรัดนะครับ ก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายกว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ PC นะครับ ปากกาเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ โน้ตนะครับ เนี่ยเราสามารถเขียนได้เลยนะครับ ว่าเราจะเขียนอะไรนะครับ ส่วนลบ ถ้าเราจะลบเนี่ยก็ลบได้เลยนะครับเนี่ยเราจะเขียนชื่อเราหรือว่าจะวาดรูปอะไรได้เลยนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ลบก็ลบได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เนี่ยรุ่น J7 เนี่ยก็สามารถต่อคีย์บอร์ดได้ด้วยนะครับ สังเกตที่จุด3จุดนะครับ ก็จะมีคีย์บอร์ดเนี่ยก็เราซื้อคีย์บอร์ดตัวนั้นเนี่ยต่างหากนะครับ แล้วก็เรามาต่อกับ iPad ของเรานะครับ แล้วก็เราสามารถคีย์เหมือนแป้นพิมพ์ของโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ